สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักหลังสิงหาคมก็คือตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมนั่นเองนะคะ และแน่นอนมันเป็น random มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ และพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทาง จะดีที่สุดเลยนะคะสำหรับใครก็ตามที่รักกันชอบกันนะคะ อยากสนับสนุนให้ช่องนี้นะคะ อยู่ต่อไปได้นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะก็จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่ สามารถที่จะโอนมาโดยตรงนะคะ ให้ออมได้เลยจะแปะสลิปหรือไม่แปะอันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ตอนนี้ยอดนะคะอยู่ที่ 614.43 บาทนะคะ จากล่าสุดที่มันเคยมี 2,000 กว่าบาทอะเมื่อวานซืนนะคะ เอาไปจ่ายค่ารักษาลักกี้นะคะกระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมานะคะตรวจเลือดนู่นนั่นนี่รับยา 2,300 นะถ้าจำไม่ผิดนะไปดูในชุมชนได้นะคะ เวลาออมใช้จ่ายอะไรเกี่ยวกับเงินสนับสนุนช่องออมไปโพสต์ไว้ตรงนั้นแหละนะคะ ก็เลยวูบเลยนะคะ เหลือแค่ 25 บาทมั้งแล้วก็ได้อัพขึ้นมานะคะ มีคนโอนมาให้ได้มา 600 กว่าบาทขอบคุณมากๆนะคะนี่รอดตายไปได้เพราะเงินสนับสนุนช่องแท้ๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะทุกคนนะ หรือใครอยากจะอุดหนุนนะผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ เซรั่มและสบู่หน้าทองนะคะ ที่ออมใช้มาปีกว่าแล้วเนี่ยจดทะเบียนอย.เรียบร้อยแบรนด์ Gold Angel 88 นะคะแบรนด์ของออมเองเนี่ยแหละนะคะ ก็ใช้มาปีกว่าแล้วนะคะ ลงพลังงานหน้าทองสายขาวนะคะ โดยอาจารย์นะ ก็ตอนนี้จัดโปรแถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองนะคะ ใครสนใจโปรนี้นะคะ ใช้เป็นแบบผลิตภัณฑ์ปกติได้เลยนะคะ เป็น daily use ได้เลย ก็ดูที่ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือปุ่มขอบคุณนะที่กดแล้วก็เป็นการให้ทิปออมเนี่ยออมก็ขอบคุณทุกๆช่องทางละกันนะคะ ไม่ว่าจะสนับสนุนกันมาแบบไหนก็ตามนะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมที่ดูคลิปนี้นะคะ ไม่ชัดเจนค่ะ ไม่ชัดเจนเร่เข้ามาจะเร่เข้ามา ไม่ชัดเจนธาตุลม พลังงานหลักของคุณกับเขาในตอนนี้ค่ะ10 ดาบเลยเหรอคะ <laughs> ยังไม่มีไพ่ราศีขึ้นมานะคะ ออกแนวเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า Friend Zone เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องการเงินการทองการงานการเรียน นะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มก้อนเพื่อนกัน ออมมองว่าพวกคุณเป็นเพื่อนที่สตรองมาก นะคะออมมองว่าเรื่องของความรักมันไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่อ่ะ นะมันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดมันเหมือนจะเป็นแฟนกันได้แต่มันก็ยังไม่ดีขนาดนั้น ออมเลยไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้พวกคุณมีประเด็น10 ดาบ นะคะประเด็นเละเทะนะประเด็นย่ำแย่ประเด็นไม่ดีอะไรต่อกัน นะคะแต่ด้วยความที่มันเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มก้อนสังคมมันก็เลยทำให้อาจจะยังรู้สึกสตรองมั่นคงอาจจะเป็นเพียงแค่สายใยก็ได้นะคะในบางคนเนี่ยถ้าเดินจากกันไปแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่สายใยอะไรบางอย่างที่เราต้องป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่ในสังคมร่วมกันนะคะหรือว่าเป็นความสตรองในสายใยในความรู้สึก นะหรือไม่พวกคุณก็คือเป็นเพื่อนที่มั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนี้ถ้าให้พูดเรื่องความรักเนี่ย แม่มันไม่ค่อยจะแบบว่า วินิสมาราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะก็เลยไม่แน่ใจว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีคู่มีแฟนแล้วไหมมันเป็นความสัมพันธ์ third party ก็ได้นะคะหรือว่าประเด็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องมีอิทธิพลนะ ไม่ชัดเจนธาตุลมปักหลังสิงหาค่ะ ไพ่ขึ้นมาเกินไม่เป็นไรเนาะ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนชาวกุมชาวพิจิกชาวพฤษภนะคะ ว้าว Major Arcana ทั้ง5ใบเลยทุกคน เป็นการ เปลี่ยนแปลงหรือขานรับจากจักรวาลอะไรบางอย่างค่ะ เท่ากับธรรมชาติบังคับให้สถานการณ์เป็นแบบนั้น นะคะ ตามกฎตามเกณฑ์ของธรรมชาติตามพลังงานจักรวาลที่มันหนุนนำหรือว่าเกณฑ์ชะตาชีวิตมันจะต้องเป็น ปักหลังสิงหาคมไม่ชัดเจนธาตุลม ว้าว ออมรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะจะ สมมตินะไปไปกลับกลับดีๆร้ายๆบ้างแต่ ดูแล้วจะได้มาเยียวยากันจะได้เปิดอกเปิดใจพูดคุยประกาศนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ของความสัมพันธ์บางอย่างค่ะ เช่น พวกคุณอาจจะประกาศ นะคะว่า เราจะดูแลกันและกันไปเราจะเป็นผู้สนับสนุนกันไปหรือว่าเราจะ เป็นแฟนกันแต่มันจะมีการถูกประวิงไว้ก่อนหรือค่อยเป็นค่อยไปแสดงว่าสถานการณ์ที่จะต้องมีการประกาศมีการบอกออกไปมีการสื่อสารนั้นเนี่ย มันจะเป็นไปอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยหรือค่อยเป็นค่อยไปแต่เป็นในทิศทางที่แบบดี นะคะบางคนก็จะได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ มีการบอกผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ แต่ออมมองเห็นค่ะความสัมพันธ์ยังเป็นในลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า เป็นการ เขาเรียกว่าสมมตินะเป็นการพูดบอกเพื่อมีความหวังร่วมกันหรือเพื่อให้ความหวังอะไรบางอย่างก็ได้ นะคะหรือบางคนบางเคสเท่านั้นนะคะมีการบอกจากอีกฝ่ายหนึ่งว่าฉันมีแฟนแล้วนะก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกกันนะคะแต่ทิศทางเอามองว่ามันเป็นในทิศทางที่ดีอะทุกคน นะ เนี่ยมันเป็นพลังหนุนนำจากธรรมชาติหรือจักรวาลหรือตามเกณฑ์ชะตามันจะต้องเป็นค่ะทุกคนนะธาตุลมนะ บางทีเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะดีมากๆแต่อาจจะค่อยเป็นค่อยไปในลักษณะที่แบบให้อิสระซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้เพราะมันมี The Star ด้วยนะ นะคะ Temperance เป็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะได้บอกกล่าวเล่าสิบ ขึ้น status กันก็ได้นะ ไม่ชัดเจนธาตุลมเขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ชึบชึบชึบ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแล้วก็ชาวกันนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุลม เขารู้สึก แบบใจคอหวั่นไหวเนาะ มันเป็นความใจคอหวั่นไหวในลักษณะที่ว่าแม้ว่าเขาจะรู้สึกได้ค่ะว่าเขาก็อยากจะเดินหน้านะคะให้ความสัมพันธ์นี้มัน happy กระดีกระดาสนิทหรือว่าเป็นแฟนหรือเป็น commitment แต่เอามองว่าเขาหวั่นไหวเพราะตัวเขาเองก็ยังแอบ ติดเขาเรียกว่าความรักสันโดษหรือว่าเป็นชาว introvert อยู่ก็ได้นะคะแต่ความรู้สึกเขาชอบคุณ เขา รู้สึกดีกับคุณนั่นแหละแต่มันเป็นการเริ่มต้นนะคะมันเป็นการเริ่มต้นที่เราจะได้สนิทกันมากขึ้นมันเป็นการเริ่มต้น ศึกษานิสัยใจคอกันแบบมากยิ่งขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกเนี่ยเอามองว่าเขาก็ชอบและหวั่นไหวสนิท หรือว่าผูกพันกับคุณ อยากจะทำให้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีซึ่งกันและกันแต่อาจจะนิดนึงยังแอบหวั่นไหวเพราะติดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบรักสันโดษค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาก็อาจจะมีบ้างเนาะการทำตัวแบบอยู่คนเดียว รักความสงบรักสันโดษพูดน้อยอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็คงจะเป็นไปได้ว่า ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ย เป็นการที่เขาจะต้องศึกษานิสัยใจคอคุณเพราะว่ามีใจให้แล้วก็เราก็ชอบนั่นแหละนะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคะไม่ชัดเจนธาตุลมเขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะทำยังไง โอเคมีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกแล้วก็ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเอามองว่าเขาจะพยายามทำให้บรรยากาศมันดีที่สุด นะคะเป็นห่วงเป็นใย ปรับความเข้าใจ นะคะอะไรก็ตามที่มันเคยหยุดชะงักยับยั้งอะไรกันไปหรือช้าๆกันไปเนี่ย เอามองว่าเขาจะพยายามทำให้มันราบรื่นให้ดีที่สุดให้บรรยากาศดีที่สุด เขาอาจจะแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขายังอยากจะไปต่อยังอยากจะสร้างบรรยากาศดีๆให้เกิดขึ้นหรือว่ายังต้องการที่จะแบกหามความสัมพันธ์นี้ไปให้มันดี ซึ่งกันและกันนะคะ นะคะก็อาจจะเป็นการรอให้มันมีอะไรที่มันจะมั่นคงมากกว่านี้แต่เบื้องต้นขอทำให้มันมีบรรยากาศที่ราบรื่นที่มันดีซะก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แอบถามแล้วกันค่ะว่า คนคนนี้นะคะไม่ชัดเจนธาตุลมเขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณบ้างนะ ไม่ชัดเจนธาตุลมเขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณค่ะ อยากจะเป็นอะไรกับคุณ ไม่ชัดเจนธาตุลมอยากจะเป็นอะไรกับคุณมีไพ่ชาวธาตุ ลมนะคะเมถุนตุลกุมชาวพิจิกนะคะเขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณ ออมมองว่าเป็นไปได้ว่าเขาก็อยากจะเป็นคนรักที่ จริงจังแต่เขาก็ต้องการอิสระด้วย เขาต้องการที่จะเป็นคนรักที่จริงจังหรือเป็น supporter ที่จริงจังแต่เขาก็ยังคงต้องการอิสระด้วยนะคะเขาต้องการพื้นที่ที่จะได้อิสระด้วยนะ มีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นคนเก่านะคะเนี่ยตามไพ่นะมีโอกาส ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ ไม่ชัดเจนธาตุลม ทิศทางนะคะ ออมมองว่าด้วยความรักอิสระหรือว่าด้วยระยะทางที่ห่างไกลกันหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันมีรอยร้าวมันมีช่องว่างมันมี รักทางไกล หรือว่ามันมีรอยร้าวอะไรบางอย่าง แนวโน้มหรือทิศทางเนี่ย ออมมองว่ายังมีอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้น อย่างปุบปับรออยู่ เช่นอะไร เช่นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขายังดูมีกำแพงหรือมีจุดยืนที่ชัดเจนหรือมีความเป็นตัวของตัวเองในลักษณะที่ยังต้องการอิสระอยู่ก็ได้ ทำให้ทิศทางเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลหรือความรักที่หันหลังให้กันหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีรอยร้าวเนี่ย นะคะออมมองว่าแม้ว่ามันจะ เขาเรียกว่าสนิทกันหรือว่ายังมีประเด็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องงานข้องเกี่ยวกันหรือว่าความผูกพันใดๆที่ยังต้องข้องเกี่ยวกันเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่ายังมีบรรยากาศของความแบบ เหินห่างอยู่บ้างมีช่องว่างอยู่บ้างอยู่นะ แต่ ออมมองว่าก็จะได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ เป็นข้อความหรือได้รับรู้อะไรบางอย่างที่แบบ ตกใจอะ ได้รับรู้เป็นข้อความหรือเป็นอะไรบางอย่างที่ก็รู้สึกช็อกเหมือนกันนะอะไรเงี้ยนะคะช็อกกับ ข้อความนั้นช็อกกับ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บนั้นนะก็เลยทำให้อาจจะยัง อาจจะเป็นความไม่พร้อมของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นความไม่พร้อมของฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่จะได้พูดได้คุยได้บอกกล่าวได้ส่งข้อความได้อะไรต่างๆเนี่ยมาในลักษณะของการเปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะและการเปิดอกเปิดใจคุยกันนั้นก็จะพบว่าต่างคนต่างมีจุดยืนแล้วก็อาจจะยังมีกำแพงอยู่บ้างที่เป็นของใครของมันเนี่ยนะก็เลยยังต้องอดทนกับการที่จะต้อง ค่อยพูดค่อยคุยกันไปนะคะแบบ สถานการณ์เติมเต็มความสุขให้กันแบบ ยังไม่ผูกมัดนะคะแม้ว่าสายใยมันจะดูเหนียวแน่นสตรองอ่ะ แต่ว่ามันยังเป็นอะไรที่ เกือบจะดีแล้วต้องใช้คำว่ามันเกือบจะดีมันเกือบจะชัดเจนแล้วล่ะแต่ก็นิดนึงอ่ะ นะคะเพราะฉะนั้นทิศทางอาจจะเป็นไปได้นะว่า หลังจากที่ได้พูดได้คุยได้เปิดอกได้อะไรตรงเนี้ย นะคะ ในทิศทางที่มันจะดีอย่างที่ออมว่าแต่มันอาจจะยังต้องประคับประคองหรือค่อยเป็นค่อยไปกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ที่ถูกผลักดันโดยจักรวาลหรือธรรมชาติหรือตามเกณฑ์ชะตาเนี่ยนะ เพราะมันยังมีการตั้งแง่ตั้งดาบตั้งกำแพงอะไรกันบางอย่างอยู่หรือรักทางไกลยังเป็นประเด็นปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยังต้องอิสระซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ก็เกือบจะดีแล้วแหละนะเกือบจะ complete เกือบจะสมบูรณ์ละนะ เรามาดูชาวธาตุลมบ้างดีกว่าค่ะไม่ชัดเจนธาตุลมแล้วตัวคุณล่ะคะคุณน่ะ รู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างชาวธาตุลมตัวคุณเอง มีพลังงานหลักอย่างไรกับคนคนนี้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ที่ยังไม่ไว้ใจนะคะ มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณบอกว่าตัวคุณเองก็มีใจหรือว่ารู้สึกดีๆกับเขา มีความรักใคร่เอ็นดูหรือใดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวคุณก็กลัวว่ามันจะมีเรื่องดราม่าคุณก็กลัวว่าสมมตินะว่าตัวคุณเองมีความนอยมีความดราม่าอะไรบางอย่างอยู่ยังน้อยใจเขาอยู่อะไรเงี้ยคุณก็กลัวว่า มันจะ มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอีกไหมออกแนวเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณอาจจะเป็นในลักษณะแบบรอดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แบบ ไม่ไว้ใจซะเท่าไหร่อ่ะ ไม่ไว้ใจเท่าไหร่ เพราะว่าประสบการณ์เดิมๆมันสอนให้คุณ รักอย่างระวังตัวใช้คำนี้นะ แล้วคุณก็ยังมีเรื่องดราม่าน้อยใจอะไรอยู่ก็ได้แต่ถามว่าคุณรู้สึกดีๆกับเขาไหมก็ดูจะยังมีใจให้แต่ว่า มันสู้ความระแวงไม่ได้มันสู้การที่คุณจะดูไปในระยะยาวก่อนว่ามันจะผิดซ้ำซากมันจะซ้ำรอยเดิมมันจะเป็นประสบการณ์เก่าๆที่คุณเคย พบเจอมาหรือเปล่าค่ะ น่าจะเป็นฝั่งเขาเนาะที่เป็นฝ่าย แม้ว่าจะดูรักอิสระ ชอบความเป็นส่วนตัว แต่ก็คงจะพยายามทำบรรยากาศให้มันดีที่สุดนะ อ่ะ เรามาดูข้อความหน่อยดีกว่านะ ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนธาตุลมเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง ไม่ชัดเจนธาตุลมเขามีข้อความอะไร I am grateful for the spiritual lesson นะคะ ฉันขอบคุณนะสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ เขาได้บทเรียนบางอย่างจากคุณนะทำให้เขาเติบโตได้นะคะ Sometimes I stay awake thinking about you บางครั้งเขาก็ตื่นมาแล้วก็คิดถึงชาวธาตุลมนะ You don't know how hard it was to let you go เธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนในการปล่อยชาวธาตุลมไป อาจจะเป็นคนรักเก่าหรือความสัมพันธ์ที่เคยเละเทะกันไปนะคะ We need to let each other go จริง ๆ แล้วเราควรที่จะปล่อยกันไปเนาะเขาก็รู้สึกได้ว่าจริง ๆ มันอาจจะดีกว่าในการปล่อยกันไปก็ได้ไง I hope that you can forgive me one day หวังว่าชาวธาตุลมจะให้อภัยเขาได้ด้วย หรือเผลอๆ ชาวธาตุลมอาจจะเป็นฝ่ายพูดก็ได้ว่าจริง ๆ แล้วเราควรที่จะปล่อยกันไป เออ แล้วเขาก็บอกว่า หวังว่าชาวธาตุลมจะให้อภัยได้นะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางทีข้อความมันอาจจะสวนกันระหว่างลมกับเขา I will wait for a sign from you เขาจะรอสัญญาณจากคุณค่ะ อันนี้คือข้อความจากเขาค่ะ เป็นพลังงานของการที่เขาต้องการการหันหน้ามาคุยกันหรือคืนดี หรือต้องการให้คุณเข้าใจเขาบ้าง หรือว่าให้อภัยเขา ชาวธาตุลมมีอะไรอยากบอกเขาค่ะ ชาวธาตุลมมีอะไรอยากบอกเขา I left when I saw you with someone นะคะ ชาวธาตุลมไปจากเขาเมื่อเห็นเขากับใครบางคน อันนี้คุณบอกนะ Sometimes I stay awake thinking about you นะคะ บางครั้งใจตรงกันตรงที่ว่าบางครั้งตื่นมาก็คิดถึงกันและกันนะ คุณก็คิดถึงเขาเหมือนกันบางที The timing just wasn't right for us นะคะ เวลามันผิดที่ผิดทางมาก ๆ เลยนะสำหรับชาวธาตุลม I wish I had treat you better ฉันหวังว่าฉันจะปฏิบัติกับเธอได้ดีกว่านี้อ่ะชาวธาตุลมก็มีมุมอยากจะแก้ตัวให้มันดีเหมือนกัน ในการกระทำอะไรบางอย่างให้มันดี ดีขึ้นกว่าเดิมกับเขาอะนะคะ I'm starting to understand our connection ฉันเข้าใจละนะชาวธาตุลมเข้าใจละว่า connection นี้มันเป็นยังไงI want to feel that way again แต่คุณก็ยังโหยหาบางสิ่งบางอย่าง เป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ถ้าได้กลับไปสัมผัสความรู้สึกเหล่านั้นอีกครั้งเฮ้ยมันคงดีมากๆเลยนะคะ ตกออกแนวมีความทรงจำดีๆ ร่วมกันอยู่นะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุลมนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ วันนี้จะลาไปแล้วนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks ด้วยนะคะ ก็จะแหมเป็นพระมหากรุณาธิคุณ <laughs> อย่างสูงนะคะ แล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนช่องโดยตรงใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่นะจ๊ะ โอนมาโดยตรงได้เลยแปะสลิปไปแปะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะแล้วก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์เซรั่มและสบู่หน้าทองได้เลยนะคะออมใช้มาปีกว่าแล้วนะคะ โปรอยู่ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจถ้าใช่ก็สั่งมาวันนี้ลาชาวธาตุลมไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย